A_raikodai กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมทริปนี้เราจะเดินทางกันไปที่นครศรีธรรมราช เราจะเดินทางเริ่มต้นจากสนามบินดอนเมืองที่กรุงเทพมหานคร และไปลงกันที่สนามบินนครศรีธรรมราชกันทริปนี้เราจะพาทุกท่านไปกินอาหารที่ขึ้นชื่อของนครศรีธรรมราช และเราก็ไปทำบุญแก้บนกันที่วัดยางใหญ่ตาพานบุญ และหลังจากนั้นครับเราจะพาทุกท่านไปกินกาแฟที่ร้านเปิดใหม่ได้ไม่นานมานี้คือร้านเบน และต่อจากนั้นเราจะพาทุกท่านไปที่พักเปิดใหม่ สีหมอกเลคแอนด์บีชที่ข้างหน้าติดอ่าวไทยข้างหลังเป็นทะเลสาบป่ากงกลาง และหลังจากนั้นเราจะพาไปกินขนมจีน
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ร้านขนมจีนบ้านสวนพอ
มองกล้องสิ
อ๋อเหรอ
ณตอนนู้นนะครับ
ตอนนี้
อ๋อ เราก็ได้ขวางทางที่จอดรถเขานะครับผม
ถูกต้องครับผม
เราอยู่นครศรีธรรมราชนะครับ อ๋อนครศรีธรรมราชแล้ว
เล่นเละๆเทะๆมั่วๆซั่ว
<laughs> และสมาชิกของเรานะครับ นิตาลนะครับ นุ่นโต้งครับ นี่แตนครับ <laughs> ต่อเต่าหมดเลย
ๆเฮ้ย เดี๋ยวตะมึง
<laughs> ส่วนเราชื่อตี้ครับ
<laughs> สายตี้เหรอ่ะ
ตี้แม่งให้หมด
เฮ้ยเบา
ตอนนี้กำลังรอรถอยู่ครับ เรารถที่เรามาเช่าก็คือ
รถบรรทุก
ของ รถบรรทุกครับอะไรครับเนี่ย เรามาเช่ารถของบริษัทโชคดีมีชัยครับ
พระโชคชัยมีวัวค่ะ
นะครับ โชคชัยมีวัวที่อยู่โคราชนะครับ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราดูว่ารถเรามาแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มาก็ยืนรอต่อไป ถ้ามาแล้วเราก็จะไปสถานที่แรกกันเลยนะจ๊ะ
นั่นก็คือ
ไม่รู้ไปดูกัน <laughs>
ถ้าเรามานครศรีธรรมราช แล้วลอง search ร้านอาหาร ร้านโกปีก็จะขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เราก็เลยไปลองกันร้านโกปีที่อยู่ข้างศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช ห่างจากสนามบินเพียง 14 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ร้านโกปีเป็นร้านกาแฟสไตล์จีนโบราณที่อยู่คู่กับชาวนครศรีธรรมราชมาตั้งแต่เนิ่นนาน ร้านโกปีมีมาตั้งแต่ราวปีพุทธศักราช 2484 โดยเจ้าของร้านปัจจุบันถือเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ตกแต่งสไตล์ชิโนโปรตุเกส จุดเด่นของร้านโกปี สิ่งสำคัญคือรสชาติกาแฟที่คั่วแบบโบราณ แต่เราก็ไม่ได้กินเพราะเราหิว เราเลยมากินข้าวกัน ปัจจุบันร้านโกปีมีทั้งหมด 6 สาขา
กองทัพเดินด้วยท้องเป็นที่เรียบร้อยครับ
นอนนอนค่ะ
ต่อไป เราก็จะไปนอนอะไรครับเนี่ย ไปไหนครับพี่โต้งครับ
อ่ะ ไปไหนดี
ไป
ครับลี่
ตีหลีแล้วเอ้ยไปกินบะหมี่มาพี่
เดี๋ยวมีเหลืองเดี๋ยวมีเหลืองเลย
กินบะหมี่ต่อฮะ
<laughs> อ่ะประตูไม่แน่นครับ กู โทษดีครับ ประเด็นคือสิ่งที่เรามารอบนี้คือเรามาทำอะไรครับ เรามาแก้บนครับ
แล้วงวดหน้าครับ
บนหน้ามาแก้ล่างอะไรครับเนี่ย
ตื่น
เดี๋ยวเราจากโกปี
ไป
ฮัลโหลเขาใส่อ๋อ
ยะ
จากโกปี เราจะไปวัดยางใหญ่กันนะจ๊ะ
จากร้านโกปีเราเดินทางกันไปที่วัดยางใหญ่อำเภอท่าศาลาห่างกันเพียงแค่ 36 กิโลเมตรเท่านั้นเอง วัดยางใหญ่เป็นอีกวัดดังที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าศาลา ส่วนใหญ่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจะนิยมมาไหว้ขอพรตาพานบุญ องค์สีชมพู เพื่อขอพรขอโชคลาภรวมถึงยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ2องค์ให้สายบุญได้สักการะกัน อีกทั้งโบสถ์ของวัดนี้ยังมีสีชมพูที่สวยงามแปลกตาไปด้วย ซึ่งสาเหตุที่สร้างสีชมพูก็เพราะมาจากตำนานพญานาคราชที่มีนามว่าท้าวชมพูจิตที่พานบุญเคยช่วยชีวิตไว้นั่นเอง เมื่อก่อนวัดยางใหญ่มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดคงคาล้อม ในอดีตชาวบ้านที่ทำไร่ยางบริเวณนี้ ขุดเจอชิ้นส่วนของพระพุทธรูป นั่นก็คือหลวงพ่อพระประธาน เลยทำการบูรณะหลวงพ่อวัดยางใหญ่ขึ้นมา เลยสร้างโบสถ์สีชมพูจนกลายมาเป็นไฮไลท์ของวัดนี้
เดี๋ยวลี่เขาจะโชว์จุดประทัดด้วยตัวเองครับ
ถอยกรูเลย
เอา
<laughs> แล้วเราถอยกรู
เงียบ ไม่เล่นกับกูด้วย
ตอนเด็กผมเคยจุดไปแล้วนะ
เป็นไงบ้าง
นิ้วผมหายไป
เหลือ
เหลืออยู่แค่นี้
君の虜になってしまえばきっと。
น่ารักจริงๆเลย
I love you เหรอ
นี่สไปเดอร์แมน
ลี่ครับ
ครับ
ปกติเนี่ยถ้าจะเพิ่มความขลังเราจะพันรอบตัวแล้วจุดครับ
อันนั้นคือหนักลืมเลยนะคะ
ลี่ครับ เวลาจุดเสร็จเดี๋ยววิ่งนะครับเดินมาสวยๆหล่อๆนะครับ
โอ้ยพี่ตีมานี่นี่นี่
มีเลขด้วย
เลขพี่ด้วยต้องถ่ายรูปไว้ก่อน
นี่นะครับ วัดยางใหญ่นะครับ
เชื่อแล้ว
เลขแทงหวย
วัดยางใหญ่ <laughs> เราได้เลขนี้มานะครับ ขอบคุณมากครับผม
หลังจากที่เราทำบุญแก้บนและได้เลขกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรากำลังมุ่งหน้าไปที่อำเภอสิชล เพื่อไปทานกาแฟที่ร้านเปิดใหม่ ห่างจากอำเภอท่าศาลาเพียงแค่ 32 กิโลเมตรเท่านั้น
จากที่เราไปทำบุญ มาครับผมเป็นที่เรียบร้อย เราก็มาแวะ กิน Coffee ร้านเปิดใหม่เขาว่าชื่อร้านอะไรไม่รู้ อยู่ที่สิชล ไปดูบรรยากาศร้านร่มรื่น ชื่นหทัย แม้น้ำใจ มีไมตรี โอเค ไปดูกาแฟร้านกาแฟร่มรื่นกันดีกว่านะจ๊ะ
ร้านกาแฟร้านนี้ชื่อร้านเบนครับเปิดมาได้ไม่นานนี้เองบรรยากาศดีสุดๆร่มรื่นกาแฟหวานมันเข้มข้นเบเกอรี่อร่อยสุดๆต้องไปลองสิชลจ้า
ในฐานะเป็นเจ้าของอยู่ที่นี่สิชลมาครับ เป็นเจ้าของร้านอาหารร้านเจ้าใช่ปะอยากรู้ว่า ติกี่คนเลย ที่นี่มีตกหมึกป่ะครับแถวนี้
เอาไฟสีอะไรอ่ะ มี
โอ้ยปกติว่าปกติคือปกติตกหมึกเขามีไฟสีเขียวกับสีแดง
ไฟ
ที่นี่สีอะไรครับ
ไฟสีขาว
สีขาว โอ้ ตกหมึกไฟสีขาวนี่ต้องออกเรือไปไกลไหมครับ
เดี๋ยวนะหมึกสีขาวหรือปลาหรือไฟสีขาว
ออกเรือไป
ไฟสีขาวหรือว่าปลาหมึกสีขาว
ปลาหมึกอูมไหม <laughs> อ๋อปีใหม่ใช่ไหม
และร้านกาแฟร้านเบนร้านนี้ด้านข้างเขายังมีสวนไม้ใหญ่จัดเป็นโต๊ะแคมปิ้งให้เราได้นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศอันร่มรื่นลมพัดเย็นๆนั่งจิบกาแฟทานเบเกอรี่ได้แบบสบายๆกันด้วยนะจ๊ะ
และนี่ครับคือร้านกาแฟ คาเฟ่ชื่ออะไรนะ
เบญจภาคี
เบน ทุย ร้านกาแฟชื่อเบนร้านกาแฟเบนครับผมบรรยากาศดีเลื่อนดูกาแฟอร่อย เดี๋ยวเราไปที่พักกันเขาบอกว่าที่พักอันนี้เพิ่งเปิดใหม่ ไปดูว่าจะเป็นยังไงจ้ะ
จากร้านกาแฟเบนที่สิชลขับรถย้อนกลับมาเพียง 11 กิโลเมตรที่พักของเราสีหมอกรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆกับวัดเจดีย์ห่างกันเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นสามารถขับรถไปได้
ตอนนี้ครับเราก็ได้มาถึงที่พักสีหมอกรีสอร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่นี่คือเปิดใหม่ใช่ไหมไม่ถึงปีแล้วก็คนที่อยากจะมาเที่ยวนครศรีธรรมราชผมก็อยากจะแนะนำที่นี่นะครับผมว่าเตรียมมาคนละพันนิดๆห้องหนึ่งนอนได้2คนนะจ๊ะบรรยากาศโอเคข้างหน้าบ้านติดหาดเดินลงไปเล่นได้สะดวกสบายมีกิจกรรมให้เล่นมากมาย SUP board พายเรือคายักนะครับผมถ้าอยากจะดำน้ำไม่มี แต่ตอนนี้ขอพักผ่อนหย่อนใจสักแป๊บหนึ่งตอนนี้ทีมงานเราก็หมดแรงแอ้งแมงกันแล้วเรียบร้อย
ที่นี่ชื่อเต็มๆสีหมอกเลคแอนด์บีชรีสอร์ทตั้งอยู่ที่อำเภอสิชล ที่พักสไตล์บ้านน็อกดาวน์โมเดิร์นติดริมทะเล ราคาพักที่ช่วงเรามาเที่ยวนั้น 2,250 บาทต่อคืน ห้องหนึ่งนอนได้ 2 คน ตกแล้วคนละพันนิดๆเอง ที่พักสีหมอกรีสอร์ทนี้มีกิจกรรมให้เล่นมากมาย SUP board พายเรือคายัก แต่ช่วงที่เรามานั้นเกิดมรสุมทำให้น้ำทะเลที่ติดที่พักของเรานั้นกลายเป็นสีเขียวก็เลยไม่ได้เล่นทำให้เรานอนพักผ่อนหย่อนใจอย่างเต็มที่
เดี๋ยวเราจะไปหา ขนมจีนกินกันดีกว่า เป็นมื้อเที่ยง ไม่รู้ว่าร้านไหน เดี๋ยวไปดูกันจ้ะ
จากที่พักสีหมอกรีสอร์ทครับเราขับรถมาเพียงแค่ 12 กิโลเมตร ก็จะเจอร้านขนมจีนบ้านสวนพอเพียงผักเพียงดิน ใครที่ไปเที่ยววัดเจดีย์ไอไข่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนมากก็จะมาแวะเติมพลังกันที่ร้านนี้ครับ
เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเอ้ยไม่ใช่ร้านขนมเส้นขนมจีนบ้านสวนพอเพียง
ร้านขนม
ผักเพียงดินครับเป็นร้านชื่อดัง
ตามองกล้องดิเอาใหม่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 
อ๋อ เอาไหลมาใหม่ไหลมาใหม่ อ๋อตอนนี้เราอยู่ร้านขนมจีนบ้านสวนพอเพียง
มองกล้องสิ
อ๋อเหรอ ผักพอเพียงครับร้านนี้ดังอยู่นะดังอยู่ในโซเชียล
จะหมุ นไปไหนไม่ให้ดูป้าย
เราเนี่ย
ชิมได้ชิมได้พี่ชิมได้พี่
เออสั่งอะไรอะ ชิมอะไรอะ
นู่นชิมกล้วย
เอาอย่างละชิ้นก็ได้ครับ
ชิม ชิมได้ปะครับ
ชิมได้ เท่าไหร่กี่ชิ้นนะ
อ่าได้ค่ะ
กี่ชิ้นเท่าไหร่นะฮะ8 ชิ้น 20ผมมา6 คนชิมคนละชิ้น
ก็พอดีนะครับผม
พวกเราเนี่ยมันร้าย
หลังจากที่พูดคุยและแซวพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งนาน เราก็ได้ถึงเวลาในการสั่งอาหาร บอกเลยไม่ต้องคิดมากว่าคุณจะกินน้ำยาอะไร ร้านนี้เขามีเป็นเซตมาให้ เซตหนึ่งมีน้ำยาทั้งหมด 5-6 อย่าง พร้อมกับผักสดๆเสิร์ฟมาในตะกร้า และก็ผักดอง ผักลวก และร้านนี้ก็ยังมีทีเด็ดอีก 2 อย่างก็คือไก่ทอดและกล้วยแขกที่เสิร์ฟมาแบบกรอบๆนุ่มๆให้คุณได้อร่อยลิ้นกันเลยทีเดียวเชียว การเดินทางมานครศรีธรรมราชในครั้งนี้ นอกจากเมืองนครศรีธรรมราชอันสวยงาม อาหารอร่อยที่ขึ้นชื่อ กาแฟที่ถูกใจลิ้นชาวกรุงเทพมหานครอย่างเรา ที่พักอันแสนสุดงดงามติดริมทะเลอ่าวไทย ก็ได้มิตรภาพดีๆจากเพื่อนร่วมทริป ความสนุกความสนาน เฮฮาเล่นมุกกันตลอดทริป และยังได้มิตรภาพดีๆจากคนที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน อย่างพี่ใหม่ คอยเป็นไกด์นำทางเที่ยว หาอาหารอร่อยให้พวกเราได้รับประทานกัน ขอบคุณทุกคนที่ได้ดูมาถึงณตอนนี้ หวังว่าทริปหน้า เราจะได้ไปเที่ยวที่ไหนด้วยกัน และเราจะถ่ายทอดลงมาให้ทุกคนได้ดูกัน ครั้งนี้ขอขอบคุณทุกคน ฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย ขอขอบคุณครับ